อยากจะทำธุรกิจเครือข่ายออนไลน์นะครับแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีนะครับในยุคที่หลายๆคนต่างก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องออนไลน์แล้วล่ะ ส่วนตัวเราก็คิดว่าเฮ้ยมันจะทำได้หรือเปล่าวะมันจะยากหรือเปล่าเอาเป็นว่านะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับที่ขยายธุรกิจแขกเครือข่ายมาแล้วเนี่ยทั้งในและต่างประเทศนะโดยใช้ระบบออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับด้วยการปิดสมัครตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นถึงหลักแสนเนี่ยโดยที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนใช้ระบบออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่ามันยากหรือง่ายกระซิบนิดหนึ่งว่า มันไม่ได้ยากเกินความสามารถครับแต่มันก็ไม่ได้ง่ายแค่การโพสต์เฟซนะครับ แล้วผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมน้อยครับน้อย เอส ที น้อยครับนักการตลาดและที่ปรึกษาธุรกิจ J N C Online นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นนะครับว่า ถ้าอยากจะทำธุรกิจเครือข่ายออนไลน์เนี่ยเฮ้ยมันต้องทำยังไงอ่ะมันจะเริ่มต้นจากตรงไหนดี นะครับหลายคนมีคำถามหรือมีข้อสงสัยอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับว่าเฮ้ย ทำไมคนนู้นก็ทำได้คนนี้ก็ทำได้ล่ะ เออแล้วเราล่ะครับจะเริ่มต้นยังไง นะผมอยากจะชวนอย่างนี้ชวนพวกเราอะครับย้อนกลับไปลองคิดดูนะครับว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำในธุรกิจนั้นไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรนะครับการที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนั้นๆจะต้องมีกระบวนการของมันอยู่ถูกไหมครับ และธุรกิจเครือข่ายก็เช่นเดียวกันไม่ว่าจะบริษัทไหนก็ตามนะสาม step นี้ต้องมีแน่นอนนั่นคืออะไรครับหนึ่งคือการสร้างนั่นเองสองคือรักษาสามคือขยายธุรกิจนะครับสร้างรักษาแล้วก็ขยายสามอย่างนี้ต้องมีในการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนะครับหลายคนกังวลเออเนี่ยแหละใช่เข้าใจเข้าใจเข้าใจว่าต้องสร้างรักษาแล้วก็ขยายแล้วต้องสร้างยังไงล่ะครับ อ่ะก็ชวนกลับไปคิดต่อนะครับผมอยากให้เราได้ได้ได้รู้ถึงหลักคิดก่อนนะครับเพราะว่าในเรื่องของวิธีการเนี่ยมันลงลึกพอสมควรนะครับถ้าจะนำมารวมไว้ในวิดีโอเดียวเนี่ยไม่จบแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าให้เราได้ได้ได้เข้าใจหลักคิดก่อน นะครับว่าเฮ้ยมีหลักคิดยังไงล่ะเพราะว่าเครื่องมือที่ใช้ประกอบหลักคิดเนี่ยมันมีหลากหลายมากๆเลยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยในการทำธุรกิจเครือข่ายนะครับเราขอย้อนกลับไปถึงออฟไลน์ก่อน การทำธุรกิจขายแบบออฟไลน์สมัยก่อนนั่นคืออะไรครับ list รายชื่อถูกไหมครับ อ่า list รายชื่อโทรทำนัดแล้วก็ไปแนะนำบริษัทสินค้าแผน ทีนี้แล้วถ้าเราจะทำบนโลกออนไลน์ล่ะทำยังไง ก็ง่ายมากๆเลยครับ ออฟไลน์เราทำแบบไหน ออนไลน์เราทำแบบนั้น เพียงแค่ว่าที่มาของ list รายชื่อเนี่ยครับต่างกันแค่นั้นเองนะครับ ออฟไลน์คือ list รายชื่อเรามาจากคนรู้จักคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่เราในแวดวงของเราเนี่ยนะครับแต่ออนไลน์เนี่ยครับคือคนที่เราไม่รู้จักซึ่งอาจจะเป็นใครก็ได้ที่เขาสนใจหรือที่เขาติดตามนะครับแล้วเขาเข้ามาเจอเราหลักคิดมีแค่นี้นะครับแล้วเมื่อมาเจอเราแล้วล่ะเราจะนำเสนอข้อมูลอะไรให้กับเขาก็ย้อนกลับไปที่ว่าออฟไลน์เนี่ยเราคุยอะไรกับเขาล่ะ <laughs> ถูกไหมครับไม่เป็นอ่ะโอเคเช็คฟอร์มก่อนนะครับถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงนะครับแล้วก็ค่อยเปิดใจนะครับแล้วก็พาเข้าสู่บริษัทสินค้าแผนออนไลน์ก็เหมือนกันครับแค่นั้นเองนะครับก็มีการเช็คฟอร์มก่อนแต่การเช็คฟอร์มเนี่ยเป็นการที่เราเช็คฟอร์มกับคนที่ดูเราอยู่นะเหมือนกับผมกับคุณเนี่ยกำลังดูอยู่นะเรามองตากันอยู่ <laughs> นะครับว่าเสมือนเรากำลังคุยกันครับ พอพูดมาถึงตรงนี้หลายคนจะรู้สึกอะไรวะเนี่ยนะครับอ่ะทำเป็นวิดีโอครับทำเป็นวิดีโอตัวเราเลยนะครับเราไปคุยอะไรกับลูกค้าบ้างแบบออฟไลน์อ่ะเราก็ทำวิดีโอเหมือนกับตอนนี้ผมกำลังคุยกับท่านอยู่ถูกไหมครับเราคุยกันเสมือนเราคุยกันซึ่งเอาเข้าจริงผมรู้ไหมว่าท่านคือใครที่กำลังชมวิดีโอนี้อยู่ไม่รู้นะครับแต่ผมกำลังคุยกับคุณอยู่ถูกไหมฮะ <laughs> นะครับแค่นั้นเองนี่คือหลักคิดง่ายๆเลยนะครับว่าออฟไลน์เราทำแบบไหนออนไลน์เราทำแบบนั้นเราสื่อสารแบบนั้นนะครับเราเพียงแค่ต่างกันคนละแพลตฟอร์มเท่านั้นเองนะครับออฟไลน์เราไปเจอหน้าเจอตัวเราพูดคุยแต่ออนไลน์เราทำสื่อที่เป็นวิดีโอแล้วอัพขึ้นไปตาม channel ที่เรามีเพื่อให้เขาถึงกลุ่มลูกค้าที่ไม่ใช่แค่การโพสต์ Facebook นะครับเป็นการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่เขาสนใจเราจริงๆนะครับเมื่อเขาสนใจนะครับแล้วเขาเข้ามาเจอเนื้อหาของเราโป๊ะเชะเฮ้ยข้อมูลสอดคล้องกันความต้องการซื้อเกิดความต้องการขายก็มีและแบบนี้เขาโทรมาหาเราอ่ะง่ายขึ้นครับแบบนั้นและมันดียิ่งไปกว่านั้นอีกนะคือการที่เราจะไปแนะนำผู้คนนะครับสักร้อยคนแบบออฟไลน์นะเอาแบบออฟไลน์ก่อนแบบออฟไลน์เราต้องพูดเรื่องเดิมๆอ่ะซ้ำๆกันอ่ะร้อยรอบเผลอๆเนี่ยคนหนึ่งมากกว่าหนึ่งรอบด้วยนะครับเออแต่ถ้าเราทำเป็นวิดีโอพูดคุยเรื่องราวที่เราคุยกับผู้สนใจแต่ละคนเอาไว้เนี่ยนะครับแล้วคราวนี้เราพูดรอบเดียวแบบเจ๋งๆเลยนะ รอบเดียวคือจบอะนะครับ แล้วก็ทำการตลาดออกไปกระจายออกไปตามจุดต่างๆที่มีกลุ่มเป้าหมายของเราอยู่นะครับเมื่อกลุ่มเป้าหมายเรามาเจอเท่ากับว่าวิดีโอเนี่ยคุยกับลูกค้าแทนเราแล้วนะหนึ่งคนสองคนสามคนสี่ตลอดถึงร้อยคนเลยนะครับเป็นเครื่องทุ่นแรงให้เราได้อีกถูกไหมฮะเออส่วนเราจะทำออนไลน์ออฟไลน์ผสมผสานกันไปแต่ออนไลน์เนี่ยมันช่วยทำงานแทนเราอยู่นะนะครับและเมื่อมันติดตลาดแล้วมันจะช่วยเราทำงานแทนเราตลอดเลยนะครับเหมือนกับวิดีโอที่ผมทำเนี่ยทุกวันนี้ยังช่วยพูดแผนแทนผมอยู่เลย <laughs> นะครับเมื่อมีผู้สนใจนะครับสนใจแผนการสร้างได้แบบรายวันกับ เจ เอ็น ซี เขาค้นหาแล้วมาเจอผมวิดีโอผมทำหน้าที่แทนผมอยู่ซึ่งในขณะเดียวกันผมจะไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเครื่องมือชิ้นแรกที่ทุกคนจะเป็นจะต้องมีนั่นคือสื่อที่เป็นวิดีโอครับสื่อที่เป็นวิดีโอและเนื้อหานั้นไม่ว่าจะเป็นเปิดใจนะครับเช็คฟอร์มแนะนำบริษัทสินค้าแผนอันนี้คือพื้นฐานอะไรก็ตามที่เราคุยแบบออฟไลน์ยกแพลตฟอร์มไว้บนโลกออนไลน์ให้หมดนี่คือหลักคิดง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าออฟไลน์เนี่ยจะเข้าใจดีถ้าผมพูดแบบนี้นะฮะถ้าเกิดคนมีประสบการณ์นะครับเข้าใจละ get ละนะครับแต่เมื่อมีเครื่องมือดีแล้วมีคนสนใจแล้วนะครับต่อมาสิ่งที่ต้องมีคือเครื่องมือเก็บ list รายชื่อผมใช้คำว่าเครื่องมือเก็บ list รายชื่อนะนั่นหมายความว่าเครื่องมือเนี่ยมันจะต้องช่วยเราทำงานต่อใน step ถัดไปได้ถูกไหมครับนึกย้อนกลับไปนะครับเมื่อมีผู้สนใจนะครับเข้ามาเจอเราแล้วนะครับสนใจเราละเขามีสองทางเลือกครับหนึ่งคือติดต่อมาหาเรากับสองคือศึกษาข้อมูลต่อนะครับและส่วนมากเนี่ยเลือกที่ศึกษาข้อมูลต่อด้วยนะ <laughs> นะครับเออแล้วศึกษาข้อมูลต่อจะให้เขาไปศึกษาข้อมูลในไหนล่ะนะครับซึ่งระบบออนไลน์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับเปรียบเสมือนที่ปรึกษาออนไลน์ไว้สำหรับเก็บ list รายชื่อผู้สนใจนะครับที่ระบบจะช่วยผมทำงานต่อจากนี้นะครับจะช่วยผมเปิดใจให้กับผู้สนใจจะช่วยผมตอบข้อโต้แย้งให้กับผู้สนใจจะช่วยผมแนะนำบริษัทสินค้าแผนกับผู้สนใจตลอดถึงการปิดการขายกับผู้สนใจนะครับถ้ามีเครื่องมือแบบนี้คุณคิดว่าจะขยายธุรกิจได้ง่ายขึ้นไหมครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อท่านใดสนใจจะทดลองระบบนะครับเครื่องมือชิ้นนี้นะครับช่วยผมปิดการขายมาโดยที่ผมไม่คุยนะจากองค์กรทั้งหมดเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับส่วนที่เหลือนะครับเกิดจากการที่ผมได้โทรไปคุยครับคุยจากการประเมินแล้วว่าผู้สนใจท่านนี้มีความสนใจมากน้อยแค่ไหน นั่นหมายความว่าระบบนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับจะทำการประเมินความสนใจของลูกค้าด้วยว่าแต่ละคนมีความสนใจมากน้อยแค่ไหนถ้าอย่างนั้นร้อยคนที่ลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขาสนใจมากสนใจน้อย ผมมีระบบประเมินอยู่ นะครับเมื่อมีระบบประเมินนะครับจะทำให้เราเนี่ยสามารถคัดกรองผู้สนใจได้ง่ายยิ่งขึ้น เราจะรู้ว่าคนที่สนใจมากสนใจน้อยสนใจมากสนใจน้อยเราก็เลือกกับคนที่สนใจมากก่อนโทรไปคุยก่อนนะครับแต่การโทรไปคุยนั้นนะครับผมโทรไปเพื่อให้คำปรึกษาแค่นั้นเอง นะครับให้คำปรึกษาแล้วก็ตอบข้อโต้แย้ง นะครับ ส่วนการตัดสินใจสมัครนะครับขึ้นอยู่กับการที่เขาได้รับข้อมูลเพียงพอต่อการตัดสินใจแล้วหรือยัง นะครับ ถ้าเขารับข้อมูลได้เพียงพอแล้วนะครับผมเชื่อว่าเขาก็สามารถตัดสินใจได้แล้วล่ะว่าจะเริ่มต้นธุรกิจแบบไหนจะหลักพันหลักหมื่นหรือหลักแสน ขึ้นอยู่ที่คุณครับว่าคุณจะแนะนำหรือสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้สนใจได้มากน้อยแค่ไหนกับสาม step ครับคือหนึ่งคือรู้จักครับ คุณเป็นที่รู้จักกับผู้สนใจมากน้อยแค่ไหน ความชอบ คุณนำเสนอหรือให้ข้อมูลนะครับทำให้เขารู้สึกเปิดใจและชอบคุณได้ไหม และสุดท้ายคือความน่าเชื่อถือครับสาม step นี้ควรมีในการทำธุรกิจออนไลน์ครับ และเนี่ยแหละคือ trick แล้วก็วิธีคิดง่ายๆนะครับที่อยากจะทำธุรกิจเครือข่ายออนไลน์จะต้องเริ่มจากตรงไหน ผมเชื่อว่าคุณจะได้ไอเดียในการขยายธุรกิจคุณเพิ่มเติมนะครับ ถ้าหากคุณสนใจที่จะทดลองระบบที่ผมใช้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับแต่ระบบผมจะคัดกรองคนนิดนึงนะครับข้อมูลต้องครบแล้วก็ชัดเจน นะครับและเดี๋ยวผมเปิดระบบให้นะครับอ่ะโอเคสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันโอกาสหน้าครับกับผมน้อย เอส ที น้อยสวัสดีครับ